มวลผลออกมาแล้ว อินบอดี้ เดี๋ยวไปดู ปริมาณน้ำทั้งหมดในร่างกาย สี่สิบสามจุดหก เล้ง สามสิบเจ็ดจุดเก้า ถึง สี่สิบหกจุดสาม อ่ะ อ่า โอเค การสร้างกล้ามเนื้อโปรตีน สิบเอ็ดจุดแปด เล้ง สิบจุดสอง ถึง สิบสองจุด สี่ การเสริมสร้างกระดูกหรือแร่ธาตุ สาม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง เล้ง สามจุดห้าศูนย์ ถึง สี่จุดสองแปด มวลไขมันในร่างกาย สิบสองจุดสาม เล้ง แปดจุดหนึ่ง ถึง สิบหกจุดสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด เล้ง อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ ถือว่าอยู่ในเล้งเลย ภาพรวม ถือว่า ภาพรวมแล้วโอเค ถือว่าดี พอใจ พอใจ